เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับก็วันนี้จะมา รีวิวตัวละครของฟรีเซอร์ที่ได้รับการ EZA ไปในกิจกรรม Worldwide ปีนี้นั่นเองก็คือฟรีเซอร์สีเขียวเปลี่ยนร่างนะครับตั้งแต่ร่างแรกจนถึงร่าง Golden Freezer เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งพอดีผมเพิ่งได้มาปลดเส้นทางเพิ่มเป็นสี่เส้นทางจากการเปิดกาชาฟรีเซอร์ไปเมื่อวานนี้เองก็เลยนี่แหละได้เวลาทำคลิปแล้วนะครับปลดดาวลุงครบแต่ว่าลิงก์ยังไม่ได้อัพเต็มนะครับผมลิงก์ยังไม่เต็มอันนี้ก็ขออภัยจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นโกคูอ่ะถ้าเป็นโกคูเปลี่ยนร่างผมไปอัพลิงก์เต็มแล้วเดี๋ยวรอทำคลิปได้เลยสำหรับเจ้าโกคูที่จะมาที่จะมาได้ EZA ใน part สองนะครับผมนะก็โอเคคลิปนี้จะมา test เจ้าฟรีเซอร์ก่อนแบบลิงก์ไม่เต็มแต่ว่าเปิดเส้นทางครบ ก่อนจะไปดูกันนะครับเรามาดู skill ของมันก่อนดีกว่าว่าความสามารถเนี่ย skill ต่างๆนะมีความสามารถยังไงบ้างนะครับผู้นำเนี่ยนำให้กับตัวละครตัวร้ายนะครับตัวร้ายทุกฝั่งทุกฝ่ายเลยคีบวกสามทุกอย่าง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็นำดีกว่านำดีกว่าตอนเมื่อก่อนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมเพราะว่า ด้วยความที่ว่าผู้นำมันผู้นำเป็นผู้นำกว้างอ่ะมันนำได้ทุกตัวที่เป็นตัวละครตัวร้ายมันเลยต้องนำเปอร์เซ็นต์ให้น้อยหน่อยเพราะถ้ามันนำเปอร์เซ็นต์ตัวร้าย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหทีมแคทตัวร้ายนี่คือมีทำไมอ่ะไม่ต้องมีแล้วนะครับผม <laughs> นั่นแหละฮะแล้วก็ถ้าแม้ตายร่างแรกนะครับ stack เอ ที เค Defense ได้แล้วก็ตี Immense แล้วก็สามารถลดเกราะศัตรูได้นะครับ Lower Defense ได้ด้วยนะครับผม status ตั้งต้นของมันนะครับ เอช พี หนึ่งหมื่นเก้าพัน เอ ที เค สองหมื่นหนึ่งพัน Defense หนึ่งหมื่นสองพัน นะต้องยอมรับว่า status เนี่ยยังกับ แอล อาร์ เลยนะครับเหมือน แอล อาร์ มากๆด้วยความที่ว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยมันก็ถือว่ามี stat เอ ที เค Defense ที่เยอะอยู่แล้วนะครับผมพอ EZA เสร็จนี่คือก็จะเยอะเท่า แอล อาร์ ก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับผมนะ passive ร่างแรก เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นนะครับแล้วก็เมื่อทำการโจมตีใส่ตัวละครฝ่ายตัวดีเนี่ยฝ่าย super class นะจะได้คีบวกสามนะครับแล้วก็ เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defense บวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมก็คือเวลาที่ฟรีเซอร์โจมตีใส่ตัวละครฝ่ายตัวดีหรือว่าฝ่าย super class เนี่ยแหละฮะมันจะได้ buff ตรงนี้หมดเลยนะครับ buff บวกคีบวก เอ ที เค บวก Defense หมดเลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับเมื่อฟรีเซอร์โผล่ออกมาเนี่ยจะทำการฮิวเลือด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกครั้งที่โผล่ออกมานะครับโผล่แบบ turn ต่อ turn เลยโผล่มาครั้งแรกเป็นร่างหนึ่งโผล่มาครั้งต่อไปก็เป็นร่างสองอะไรอย่างงี้ครับคือโผล่ยิ่งโผล่เยอะก็ยิ่งเปลี่ยนร่างไปถึงขั้นสุดท้ายไปเลยอะไรอย่างนั้นนะครับผมซึ่งจะบอกว่า passive ก็จะแตกต่างกันไม่กี่อย่างนะครับผมเพราะว่าการตั้งต้นเนี่ยมันเป็นแกนหลักของ passive ของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่จะเปลี่ยนต่อร่างก็คือเป็นเปลี่ยนแค่เปอร์เซ็นต์ตัวเลขเฉยๆอย่างเงี้ยครับมีการตั้งต้น เอ ที เค Defense ที่แตกต่างจากร่างแรกมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำการโจมตีใส่ตัวละครฝ่ายตัวดีนะครับแล้วก็ Defense บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นก็จะเป็นการหักลบกับเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับก็คิดง่ายๆว่า เอ่อร่างแรกเนี่ยบวก เอ ที เค น้อยสุดเมื่อทำการโจมตีใส่ตัวละครตัวดีร่างสองก็ขึ้นมาเรื่อยๆทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับผมอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือยิ่งเปลี่ยนร่างมันยิ่งบวก defense น้อยขึ้นเมื่อทำการโจมตีฝ่ายตัวดีแต่ว่าจะกลับกันมันจะบวก เอ ที เค เพิ่มขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหัก defense อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นแล้วก็เรื่องของตรงการฮิวเลือดเนี่ยก็จะเปลี่ยนขึ้นทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆทุกร่างนะ ร่างหนึ่ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ร่างสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ร่างสาม สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นแล้วก็รวมไปถึง passive ตั้งต้นด้วยนะครับ passive ตั้งต้นร่างแรก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ passive ตั้งต้นร่างสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นร่างสามก็ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆแล้วก็ร่างสุดท้ายนะครับเป็นร่างของ Golden Freezer นะครับร่างนี้นี่คือมีตั้งต้นมาให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็สูงมากๆแล้วก็จะบวก เอ ที เค เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีใส่ตัวละครฝ่ายตัวดีด้วยนะครับก็คือร่างเนี้ยตีแรงมากๆตีแรงสุดแล้วเป็นร่างที่ตีแรงสุดแล้วก็ฮิวเลือดได้มากสุดแล้วเมื่อโผล่ออกมานะครับฮิวเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮิวถ้าบูฮังเนี่ยนะเอาจริงแล้วฮิวเยอะมาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลืมไปอีกหนึ่งสิ่งนะครับเวลามันเป็นร่าง Golden Freezer เนี่ยมันจะได้ buff หนึ่ง buff นะครับเป็น buff ที่โผล่มาแค่ครั้งเดียวนะครับพอครั้งต่อไปก็จะไม่มีอีกแล้วนะเป็น buff บวกคีสิบสองคีแล้วก็โจมตี critical ชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งครั้งเท่านั้นนั่นแหละครับก็เวลาเปลี่ยนร่างเป็นฟรีเซอร์ทองครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็น turn ที่ค่อนข้างจะรุนแรงเพราะว่ามันจะการันตี critical แล้วก็บวกกับตัวละครมันเองก็มีความสามารถในการโจมตีที่แรงและก็สูงมากอยู่แล้วก็เลยไม่แปลกที่ว่าร่างเนี้ยผมมาครั้งแรกเนี่ยมันจะตีแรงมากๆเลยนะครับผมไป test มาลองมาครั้งแรก first time เนี่ยมันตีเจ็ดล้านเนี่ยเจ็ดล้านการันตี critical ถือว่าสูงมากๆเลยนะ <laughs> นั่นแหละฮะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเล่นจริงมันจะแข็งแกร่งสักขนาดไหนนะครับผมนะโอเคครับเรามาลองดูดีกว่าว่าฟรีเซอร์ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนหลังจากได้รับการ อี ซี เอ นะครับผมก็แอบเสียดายที่ว่ามันไม่ได้ติดใน cat นาเมกซาก้าเนาะเออเพราะว่ามาในภาคซูเปอร์นะครับใน movie super เลยก็เลยอาจจะไม่ติดใน cat นั้นถ้าติดมันจะดีมากๆเว้ยมันจะเป็นการ buff ให้กับนาเมกซาก้าแต่ก็คงยากเขาไม่ติดอยู่ดีไง <laughs> ก็เป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นใน cat ใหม่ของฟรีเซอร์เอ่อ แอล อาร์ ตัวใหม่นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวรอเขาโผล่มาก่อนภายใน turn หน้านะครับผม turn นี้เขาไม่ได้ออกมาออกมา turn สองนะครับก็มาเล่นในด่านเกมยาวเพราะว่าเกมยาวนี่คือเหมาะกับเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะใช้เวลาในการแปลงร่างหลาย turn ด้วยกันนะครับคือมันใช้เวลาในการแปลงร่างทั้งหมดมีอยู่ห้าขั้นมั้งเออซึ่งห้าขั้นนี้ก็ไม่ใช่ว่าห้า turn นะครับมันนับแบบ turn ที่มันโผล่ออกมาคือมันต้องนับ turn คนอื่นด้วยก็รวมกันไปแล้วประมาณสิบกว่า turn ได้เลยดังนั้นคือด่านเกมยาวอ่ะจะสามารถใช้งานร่างร่างทองของฟรีเซอร์ได้เพราะถ้าเป็นด่านเกมสั้นเกม เอส บี อาร์ อะไรเงี้ยครับไม่มีทางแน่นอนนะครับไม่มีทางที่ว่าฟรีเซอร์จะสามารถไปถึงร่างทองแน่ๆผมบอกเลยเพราะว่าสิบ turn นี่คือถ้ามัน ใน เอส บี อาร์ สิบ turn ไม่น่าเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยื้อมากพอแบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจยื้ออะไรอย่างเงี้ยนะถึงเล่นยื้อก็มีคงจบก่อนภายในเจ็ด turn อะไรเงี้ยเออนะครับผมงั้นคือเกมยาวเนี่ยเหมาะกับมันสุดแล้วนะครับอืมก็เลยมา test ในเกมยาวนี่ฮะโผล่มาแล้ว ก็จะมีคู่อย่างฟรีเซอร์ตัวสีม่วงตัวฟรีมาคอยคู่ลิงก์กันนะครับอยู่ช่องกลางดีสุดใช่ไหม น่าจะดีสุดนั่นแหละอืม นะครับซึ่งเอ่อตัวนี้นะครับฟรีเซอร์นี้มีลิงก์ Big Bad Boss ด้วยนะซึ่งผมไม่ได้อัพลิงก์เวลสิบถ้าถ้าอัพลิงก์เวลสิบเนี่ยมันจะลิงก์ skill ทำงานได้ง่ายขึ้นดังนั้นก็คือแนะนำถ้าใครอยากให้มันเก่งขึ้น ตีแรงถึกขึ้นเนี่ยก็อัพลิงก์นี้มาซะ ให้มันเต็มเวลสิบจะได้สามารถแบบเอ่อมี defense กับ เอ ที เค ที่เยอะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าลิงก์ Big Bad Boss นี่คือ ถ้ายังลิงก์เวลสิบเนี่ยต้องรอให้เลือดต่ำก่อน ถึงสามารถทำงานลิงก์นี้ได้นะ นะครับผมอืมก็มาลองดูว่า damage เป็นยังไง เรามี support สองตัวนะ support จากฟรีเซอร์ม่วงแล้วก็คูลเลอร์แดงนะครับอืมก็ defense ของฟรีเซอร์ของเราเนี่ยแสนหก นะครับ อย่าลืมว่าตีเสร็จเนี่ยมันจะถึกขึ้นไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทำการโจมตีตัวละครฝ่ายตัวดีอันงั้นคือ defense มันยังมันยังไม่ได้สุดแค่นี้นะครับ แสนหก defense แบบตั้งต้นมาให้ บวกกับ passive แล้วก็ไม้ตายที่โจมตีแล้วได้ defense เด้งไปอีกนะ ก็น่าขึ้นหลัก สองแสน ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นผมถือว่าโอเค นะส่วน damage ถ้าให้เดาน่าจะขึ้นหลัก สาม ล้านได้เพราะมันน่าจะโจมตีแรงนะครับตี Immense เอส เอ สิบห้า อะไรอย่างนั้นน่าจะแรงแน่ๆ damage ไม่รู้เท่าไหร่นะมาดูกันนะครับ support สองตัวนะฮะ สี่ล้านสองเอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องว่ะ แต่ก็อย่างว่าแหละ support สองอะแต่แบบมันก็สามารถทำหลักสี่ล้านได้ภายในแค่ร่างแรกอะนะ และคือไม่ได้ stack อะไรเลยนะครับนะยิ่งมันโจมตีแม้ตายบ่อยมันยิ่งดีไง เพราะว่าไอ้ภายในร่างร่างแรกถึงร่างสี่อะถึงร่าง Final Form อะมันสามารถ stack เอ ที เค Defense ได้ ยิ่งคุณติดเบิ้ลหรือว่ายิ่งคุณตีแม้ตายอะไรก็แล้วแต่ให้มันบ่อยๆเนี่ย มันยิ่งดีเลย เป็นการ buff เอ ที เค กับ Defense เพิ่มเป็นการตั้งต้นมาให้มันแบบมีเยอะขึ้นนะครับผมดังนั้นคือถ้ามันติดเบิ้ลได้ก็ถือว่าดี แต่ก็แนะนำอยู่ดีว่าอัพ critical นำจะดีสุดนะครับ เบิ้ลนี่คือเป็น ตัวที่ทำให้เราช่วยให้มันเก่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าไงก็แล้วแต่ critical ก็คือสำคัญกว่าการติดเบิ้ลแน่นอน ผมบอกเลย เพราะว่า damage ก็ถือว่าจัดจ้านแล้วแหละ อืม ถึงแม้คุณติดเบิ้ลไปก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเพิ่มมามากมายหรอกการติดเบิ้ลของฟรีเซอร์อ่ะผมบอกเลย นะ อาจจะมีผลเกี่ยวบ้างแต่ว่า critical สำคัญกว่าจริงๆนะครับ ดังนั้นก็สำหรับการปลดเส้นทางเนี่ยใครอัพเส้นทางมาก็ไปอัพ critical นำมาซะ นะแต่จะมีการเผื่อเบิ้ลนิดหน่อยก็แล้วแต่นะครับอย่างผมเนี่ยผมอัพเบิ้ลสิบเอ็ดนะครับใส่ skill off บวกเบิ้ลมาด้วยเบิ้ลสิบเอ็ดแล้วก็คีสิบเจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อัพอย่างเงี้ยถือว่าดีเลย นะ นี่ครับร่างสองมาแล้วร่างเขาควายตัวบักเอฟเลยเนี่ยตัวใหญ่ นะร่างสองใน skill เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะฮะเหมือนเดิมกับร่างแรกเลยนะครับผมมา ก็ ลิงก์ตรงนี้ไป defense ร่างสองเท่าไหร่ defense ร่างสองแสนแปดนะครับอันนี้คือมีการตั้งต้นมาให้เพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะจากอาจจะจากการตั้งต้นเออนะครับ ที่มันเยอะก็คือว่ามันจะมีผลจากการที่มันตี defense มาแล้วจากจากร่างแรกไงร่างแรกมันบวก defense เพิ่มจากการตีไม้ตายใช่ไหมล่ะแล้วก็บวกกับว่าตั้งต้นของ passive ร่างสองก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค defense ที่เยอะกว่าร่างแรกมา สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยมีความสามารถในการป้องกันที่ดูสูงกว่าร่างแรกนะผมว่า นะครับอืม แล้วก็ตีเสร็จก็จะบวก เอ ที เค เพิ่มแรงกว่าร่างแรกแต่จะบวก defense น้อยกว่าร่างแรกนะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมายหรอกเพราะว่ามันก็มี defense ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วไงจากการโจมตีไม้ตายอ่ะมันก็สามารถทดแทนกันได้อยู่เหมือนกันตรงนี้นะครับก็ เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะเหมือนจะไม่ได้ถึกแต่ก็ถือว่าโอเคเลยถือว่าถึกระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ damage ก็ดูดีมากๆด้วย damage มันถือว่าแรงมากนะ อย่างแบบเนี้ย ก็ยังคงสี่ล้านเท่า turn เมื่อกี้เลย ขนาด support แค่หนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้ support สองตัวสี่ล้านสอง turn นี้ก็สี่ล้านสองเท่า turn แรกเลยแต่ว่ามี support แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ก็ยังถือว่าเจ๋งอยู่ดีนะตรงนี้ก็ยังเจ๋งอ่ะเออใช้ได้มาครับร่างสาม กลายเป็นนี่กลายเป็นอะไรไม่รู้เอเลี่ยนนะครับผมผมว่าร่างสามแม่งไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ <laughs> มันเหมือนแบบกิกกี้มากกว่านะเออใครคิดเหมือนผมบ้างวะนะครับร่างสองดูมีอะไรมากกว่าดูมีอะไรแบบมีอะไรเท่กว่าเหมือนคิงโคอะไรเงี้ยนะเออนะครับมาร่างร่างสามนี่ก็จะ เออน่าจะถึกขึ้น นะโอ้โห defense สองแสนห้าเด้งมาเด้งมาเยอะมาก จากร่างสองแค่แสนแปดอะไรงั้นเองไงสองแสนห้าเลย นะครับจากการที่ได้ buff support สองตัวเนี่ยเออแล้วก็ stack เอ ที เค defense จากไม้ตายทั้งสองร่างที่ผ่านมาด้วยก็ defense เยอะขนาดนี้ damage จะขนาดไหนล่ะฮะ น่าจะขึ้นหลักเผลอๆนี่สี่ล้านกว่านะสี่ล้านห้า แน่ๆแหละสี่ล้านแต่ว่าสี่ล้านกี่สี่ล้านสี่ล้านกี่แสนดีกว่า สี่ล้านแน่ๆแต่ว่ากี่แสนเออ สี่ล้านห้าแสน สี่ล้านหกแสนอะไรอย่างนั้นนะครับหรือไม่ก็ห้าล้านถึงหรือเปล่า <laughs> มาดูกันนะครับผมกี่ล้าน ห้าล้านว่ะ เฮ้ยถึงจริงปะเนี่ย นึกว่าไม่ถึงห้าล้านเลยเหรอ โอ้นี่ร่างสามนะฮะ มันยังไปได้มากกว่านี้นะครับนี่คือแค่ร่างสาม จะบอกว่าร่างทองมันได้มากกว่านี้นะร่างทองมากกว่านี้หลายเท่าเลยเพราะว่า buff เอ ที เค มันเยอะจากร่างทองอ่ะ เออ โอ้โห ห้าล้านภายในแค่ร่างสามเท่านั้น ผมว่าไอ้ฟรีเซอร์ทองคำร่างสุดท้ายแม่งขึ้นหลักสิบล้านได้ไหม มีลุ้นเหมือนกันนะ ถ้าเราจัดคู่ support ดีๆ บิวมาดีๆพอสิบล้านมันทำได้ นะ พูดจริงๆเลย <laughs> เพราะผมมีแรงสังหรณ์ว่าแบบมันสามารถทำหลักสิบล้านได้อะ เออ เอาละครับ นี่ร่างที่สุดเท่ที่สุดของฟรีเซอร์เลยก็ว่าได้นะครับ ระหว่างร่างทองกับร่างนี้ผมชอบร่างนี้มากกว่า มันดูคลาสสิกดีก็คือร่าง Final Form Freezer นะครับ ร่างนี้นี่คือแบบ ดูเป็นความวายร้ายมากๆนะ อืม นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้มันจับคู่กับฟรีเซอร์ทองของนี้แล้วกัน จะได้ turn หน้าจะได้สบายหน่อยนะครับ อืม นะ ลิงก์ได้กันอยู่สี่ลิงก์ตรงกลางได้กี่ลิงก์ ได้เพิ่มมาหนึ่งลิงก์เหรอ อืม ไม่เป็นไรครับ อยู่นี้ก็ดีแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นลิงก์ที่สำคัญเลยมาก Talking Speed ไม่ใช่ลิงก์ damage อะไรเยอะแยะนะครับผมก็ปล่อยไปได้เหมือนกันนะครับ มา damage แล้วนี่ไม่รู้จะแรงขนาดไหน แต่ว่าแรงกว่าเมื่อกี้แน่ๆ ผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าร่างร่างสี่แล้วไง มัน buff เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค มาเยอะจากการตั้งต้นด้วย แล้วก็จากการ stack ด้วย defense สองแสนห้านะครับ ถือว่าสูงเลย เกือบ สามแสน ซึ่งก็คิดว่าตีเสร็จเนี่ย บวก defense อีก สิบเปอร์เซ็นต์จาก passive แล้วก็จากไม้ตายอีกประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ คือก็ถือว่าขึ้นหลัก สามแสน ได้เหมือนกัน มีเสร็จเหมือนกันนะครับ defense ถือว่าสูงนะ แต่ว่าเวลาจะไปเจอด่านที่แบบว่ามันมันเก่งมากๆเนี่ย อุ้ย damage ห้าล้านสี่ เมื่อกี้จะบอกว่า defense มันก็สูงนะครับ หลักเกือบ สามแสนแหละ แต่ว่าถ้าไปเจอด่านที่มันมีความสามารถในการโจมตีที่แรงมากๆเนี่ย เช่นด่านแบบ Fighting Legend Goku จี ที อะไรเงี้ย defense สามแสนยังเอาไม่อยู่นะครับ เวลาเจอพวกโกคูสี่สีม่วงอะไรอย่างนั้นก็มีสิทธิ์โดนไม้ตายเข้ามาถึงหลัก แสน up ได้เหมือนกัน ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีแค่ตัวเลข defense ไง ไม่ได้มีความสามารถในการป้องกันเพิ่มนะครับ เป็นแค่ตัวเลข defense หลัก สามแสนอะไรงั้นเฉยๆนะครับ เกือบ สามแสนอ่ะ สองแสน กว่า ก็ถือว่ายัง ไว้วางใจไม่ได้ไม่ได้มากมายนะครับ แต่ถ้าเป็นด่านธรรมดา เช่นด่านแบบ ที่มันเบาลงมาหน่อยครับผมเป็นด่าน Infinite Dragon Ball History เนี่ยนะครับ หรือว่าด่าน Fighting Legend Goku ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอที่จะสบายได้เหมือนกัน เพราะว่า Defense สองแสน กว่านี่ก็เอาอยู่นะ เออ บางด่านก็สบายแล้วนะครับ ผมก็ยังมองว่า Defense ของมันก็ยังคงที่จะไม่ได้แย่นะ ถือว่าดีเลย ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเอาง่ายๆแต่ก่อนมันโคตรบางเลยเอาง่ายๆนะบางบางมากนะครับ แต่ก่อนนี่ Defense หลักแสนหนึ่งยัง ยังเกือบทำไม่ได้ด้วยซ้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นร่างร่างร่างเอ่อตัวนี้เท่าไหร่ แบบตอนไม่ได้ อี ซี เอ นะ นี่ครับฟรีเซอร์ทองมาแล้ว มาแล้ว แต่ว่าเสียดายที่ว่า support มีแค่ตัวเดียววะ ถ้าเราจัด support มาสองตัวมันจะเจ๋งกว่านี้เยอะเลยอ่ะ เออ เสียดายเนาะ ไม่เป็นไรครับ มาเรามีลิงก์กับฟรีเซอร์ทองสีม่วงเนาะ defense สามแสนนะครับ ตีเสร็จบวก defense เพิ่มไปอีกจากไม้ตายนะครับผมก็จะถึกขึ้นไปอีก น่าจะ defense หลัก สามแสนกว่าได้เลยนะครับ แล้วก็ร่างนี้คือเป็นร่างที่มันบวก เอ ที เค จาก passive เยอะสุดแล้วนะฮะ แล้วก็ฮิวเลือดเยอะสุดด้วยเช่นกันนะฮะฮิวเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เออ ถือว่าฮิวเท่าแบบเท่าบูฮังเลย ฮิวเลือดเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ลิงก์ก็เปลี่ยนด้วยนะ เปลี่ยนแค่สองลิงก์ เปลี่ยนลิงก์แค่สองลิงก์เหมือนกับร่างสี่ ร่าง Final Form Freezer เลยใช่ไหมอืม ก็เสียดายอีกแล้วที่ว่าลิงก์ Big Bad Boss ไม่ได้ทำงานนะ <laughs> ลิงก์มันสำคัญน่ะ เพราะว่าตัวละครมันเองมันฮิวเลือดเรื่อยๆไง มันสามารถฮิวเลือดเรื่อยๆ ทำให้เลือดเราอะเต็มขึ้นง่ายๆแบบเรื่อยๆเลยอย่างนั้นคือลิงก์ Big Bad Boss แบบอัพลิงก์ไม่เต็มเนี่ย มันทำงานลิงก์ได้ยากมากๆเลย นะ ผมว่าอัพลิงก์เนี่ยสำคัญเลยนะ <laughs> ลิงก์ Big Bad Boss สำคัญจริงๆนะครับผม ผมพูดเลยว่าสำคัญมาก ถ้าลิงก์ไม่เต็มนี่คือฟรีเซอร์มันจะแบบ มันจะเก่งไม่เต็มที่อะ ที่เห็นนี่คือลิงก์มันยังไม่ได้เต็มที่จริงๆนะ แล้วคือลิงก์ Big Bad Boss เนี่ยเป็นลิงก์ damage สำคัญกับ defense สำคัญเลยอะ เออ ที่คุณเห็นในคลิปเนี่ย defense สามแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ยน่ะ damage เกือบห้าล้าน ไม่ได้เกือบอะห้าล้านเลยแหละ มันถือว่ายังไม่สุดสำหรับมันนะครับ ถ้าเรานับลิงก์ Big Bad Boss เนี่ย มันแรงขึ้นกว่านี้ได้อีกไง เออ แม่ง ดูดิ damage เจ็ดล้านสามนะครับ support แค่หนึ่งตัวเท่านั้น เจ็ดล้านสามการันตี critical นะครับ ถือว่าเป็น damage ที่สูงมากๆเลย นะครับ แต่ก็เป็นการการันตีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าใจได้ นะ ถึงบอกไงว่าเวลาอัพก็ควรอัพ critical มันนำนะครับ เพราะว่า damage ในร่างฟรีเซอร์ทองเนี่ย มันสูงมากๆ เจ็ดล้านนี่คือ เจ็ดล้านเนี่ยสามารถทำได้เรื่อยๆไง แต่ว่าความสามารถในการการันตี critical เนี่ยมัน มันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ damage ตัวเลขเนี่ยเจ็ดล้านนี่คือทำได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าความสามารถในการ buff เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค มันมีมันเยอะอยู่แล้วไง อย่างที่บอกครับ อันนี้คือยังไม่เต็มที่ของมันนะ เมื่อกี้คิดว่าถ้ามีลิงก์ Big Bad Boss ทำงานนี่คือ damage จะขึ้นไปหลักเกือบแปดล้านได้เลยอ่ะ มันจะเจ๋งมากๆเลยนะ เออ ถ้าเรานับดูภาพรวมแบบทุกอย่างเต็มที่เนี่ย รวมถึงเรื่อง link skill ด้วยเนี่ย โอ้โห เป็นอีกตัวละครที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือมันต้องใช้เวลาไง เออ ด่านเกมสั้นอาจจะไม่ได้ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะเกมสั้นเนี่ย คือเล่นได้ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับ มันสามารถช่วยในการผ่านด่านตัวร้ายเขียว เอส บี อาร์ ก็ได้เหมือนกันนะ ใน เอส บี อาร์ ก็พอเล่นได้เหมือนกันนะครับ มาครับรอบนี้นะครับ เรามี support สองตัวแล้ว แล้วคือ support จากโทวะเนี่ย support ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สามารถทดแทนลิงก์ Big Bad Boss ได้แต่เอาจริงอยากให้ทำงานเลยนะ เพราะว่า ถ้ามันทำงานน่ะ damage มันจะเวอร์มากๆเว้ย เพราะว่า support สองตัวภายใน turn เนี้ย มันจะเวอร์มากๆเลยนะ อยากให้ทำงานมากๆเลยลิงเนี่ย ซึ่งทางเดียวก็คือต้องให้ มันก็ต้องให้เลือดเราต่ำก่อน อืม ดูดิ ดู <laughs> defense ฟรีเซอร์เขียวละสามแสนเก้าจะสี่แสนอยู่แล้วอ่ะ ตีเสร็จสี่แสนกว่า มันจะบ้าหรือไงนะครับ สูงมากๆ นะ โอเค ผมนี่อยากให้มันเลือดต่ำจริงๆเลยว่ะ ถ้าลิงก์โอ้โห แม่งเอ้ยเสียดายว่ะ ถ้าลิงก์บิ๊กเบสบอสทำงานนะมึงเอ้ย ไม่ขึ้นสิบล้านได้นะ เอาจริงแล้วนะ ไม่อยากจะโม้อ่ะ turn อย่างเงี้ย เป็น turn ที่ค่อนข้างจะบิวมันดีมาก support สองตัวและ support หนักด้วยไง ลิงก์ก็โอเคแล้ว ขาดอย่างเดียวเสียอย่างเดียวคือผมไม่ได้อัพลิงก์เวลสิบไง ถ้าลิงก์สิบนะหืม สักหมัดถือว่าสิบล้านอย่างเงี้ย ถึงแน่ๆ ผมบอกเลยนะ ต้องถึงแน่นอนอะนะครับ มาดูซิว่า ลิงก์ไม่ทำงาน แปด ล้าน ลิงก์บิ๊กเบสบอสไม่ทำงาน damage แปด ล้านนะ แปด ล้านนะเว้ย critical สี่ล้านหกนะฮะ เห็นไหม critical ทีเดียวแม่งก็เข้าแรงมากๆ อ่ะ ดูซิแม่ตายเข้ามาเท่าไหร่ อันนี้เราแพ้ทางธาตุด้วยนะ เป็นสีม่วงด้วยนะศัตรูนะครับผม แสนเจ็ด <laughs> ก็ยังโดนแรง อย่างว่าแหละ เป็นแค่ตัวเลข defense น่ะ ไม่ได้มีความสามารถในการป้องกัน damage ก็ยังคงโดนแรงไง แล้วมันแพ้ทางธาตุด้วยก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับผม ตาย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรถือว่าปิดคลิปไปเลยนะครับ นะ ก็เป็นตัวละครตัวละครหนึ่งที่ได้รับการ อี ซี เอ แล้วเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ถามว่าหวือหวาถ้าพวกตัวละครที่แบบว่ามันเก่งขึ้นแท่น top tier ไหมเท่าแบบพวกโกคูสี่เบต้าสี่ อี ซี เอ สองปีหรือเปล่า ผมยังให้สองปีเก่งกว่า ผมชอบสองปีมากกว่าไงสองปีผมมันตีขึ้นหลักเจ็ดล้านแปดล้านได้เลยไง เข้าใจไหมเออ มันเปิดมามันตีหลักแบบห้าล้านได้เลย ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ผมว่า damage ฟรีเซอร์มันก็โอเคแหละ แต่ว่ามันมันใช้เวลาเหมือนกันนะ กว่าจะกว่าจะขึ้นได้ขนาดนั้นนะครับ ใช้เวลาใช้อะไรหลายอย่างด้วย support ก็ต้องใช้นะครับ แต่เมื่อกี้ก็ไม่อยากจะพูดเต็มปากเต็มคำเพราะว่าลิงก์ยังทำงานไม่เต็มเนี่ยซ้ำนะลิงก์บิ๊กเบนบอสอ่ะเออ แต่ก็คิดว่าน่าจะเทียบเท่าพวกสองปีได้แหละ แต่ผมชอบสองปีมากกว่า เออนะ ไม่รู้ดิ ตัวมันใช้เวลาแหละ แต่ว่า damage แรงมากๆนะครับ คือถ้าคุณเล่นถูกจังหวะถูกด่านถูกเกมเนี่ย แล้วก็แบบมี support เยอะๆนะครับ จัดตำแหน่งให้ดีหน่อยเนี่ย บิวมาโอเคโอเคหน่อยนะ บิวมาให้มันดีๆหน่อยเนี่ย โอ้โห เป็นอีกตัวละครที่ค่อนข้างจะต้องระวังนะดุมากๆ damage มันขึ้นหลักห้าล้านได้ตั้งแต่ร่างสองร่างสามแล้วอะเข้าใจไหมมันหลักห้าล้านได้ตั้งแต่ร่างสามแล้วฮะ damage มันแรงมากๆเลย ถ้าคุณบิวมาดีพอมันขึ้นหลักสิบล้านได้เหมือนกัน ผมเชื่อเลยนะฟรีเซอร์ทองอะเออสิบล้านได้นะสิบล้านกับการการันตี critical มันจะเวอร์วังมากเว้ย มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะครับนะก็เป็นตัวละครที่เก่งไม่พอนะครับมีทีมให้อยู่เยอะด้วยงั้นก็คือดีมากๆเลยตรงนี้นะครับผมงั้นก็คืออย่าลืมไปทำกันด้วยแล้วกันถ้าใครไม่ก็ทำนะครับงั้นก็โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็ถ้ามีคำถามอะไรอยากสอบถามก็สามารถถามได้เสมอเลยนะครับจะคอยตอบให้ตลอดทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ในคอมเมนต์ YouTube เลยนะครับมีอะไรสามารถถามผมมาได้เลยจะคอยตอบให้ตลอดงั้นก็โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย วู้